สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมซีกรไทยแลนด์ วันนี้ผมก็จะมา สอน แต่งตัว ให้กับ Minecraft ของเรา อย่างเช่น หน้าร้อน อยากให้ถอดเสื้อ อันนี้ก็ได้นะครับ หน้าหนาว อยากให้ใส่เสื้อก็ยังได้นะครับ ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนคุณเพื่อแบ่งปัน น้ำใจ นะครับ อันนี้มันก็มาจากไหนไม่รู้ปล่อยมัน นี่คือตัวผมนะครับ นี่ ผมจะลองตัวนี้ตัวแรก โปรแกรมก็อยู่ตรงนี้นะครับ โปรแกรม ใครที่ดูของผมให้ปรับเป็นอัตโนมัติเด็ดขาดนะครับ ขั้นเด็ดขาด นี่โปรแกรม หรือไม่อัตโนมัติถ้ามันมีที่มันเขียนแบบขั้นสูงหรือก็ดูได้นะครับ แต่ว่าผมจะเลิกเล่นMinecraftแล้ว เพราะว่า เล่นแล้วแหลก ก็จะไม่เล่นนะครับ สอนแต่งวิธีก็คือง่ายๆมากเลยนะ คุณแค่ดึงสกินของคุณมา แล้วคุณก็ แต่งตัวเลยครับ อยากตามสบายครับ งั้นผมก็จะหา ตัวใหม่หรือไม่ตัวใหม่ดีก็ไม่รู้ โอ้ อย่างนี้โอ้โห ผมขอดูก่อนแป๊บนึงนะอ๋อ มันให้ อ๋อหมายความว่าอันนี้ไม่เกี่ยวครับ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะครับ จะไม่ออกเลยด้วยแหละ ชุดเกราะนี่ไง เนี่ยครับ ซื้อ100 บาท มีชื่อชุดนี้ไปเลย เผื่อต้องใช้ไม่ต้องใช้อะไรนะมั้ง ซื้อไป33 บาทนะครับใครจะซื้อก็ซื้อนะครับ แต่ผมไม่ซื้อครับเอาไว้หลอกเพื่อนเล่นได้ครับชุดเกราะเนี่ยครับ ชุดเกราะปลอม แล้วคุณก็เข้ามาอีกไปติดใจครับ ติดใจตรงเนี้ยคืออะไรครับ อ๋อก็เขียนธรรมดานี่หว่า แต่ผมจะสอนแต่งเลยคุณก็ไม่เข้าใจ ถ้าคุณอยากแต่งผมแต่งหัว งั้นผมขอเป็น skin ของผมใหม่ก็แล้วกัน บวก skin บวก ส่วนตัว แต่คุณก็อยากได้แบบไหนคุณก็เลือกไปตามใจคุณ อันนี้สีผมอ่ะสีผมก็พอเหมาะพอเจาะ แต่ผมไม่อยากเจาะ แต่โอ้ไม่ใช่ คนตีแล้วผม ผมก็เอาแค่นี้โอเค ผมก็จะปรับเป็นแนวนอนอ่ะ คุณก็จะเห็นว่านี่คือตัวที่ยังไม่ได้สร้าง ถ้าคุณจะ save คุณ save ยังไง ง่ายมาก มันไม่เหมือนเก่านะครับเพราะว่า save ก็ต้องเข้ามาตรงโหมดนี้ครับ ก็จะเห็นรูปไอ้ที่เป็นรูป ที่มันเขียน C อะไรสักอย่างใน save อะไรนั่นแหละ ที่เป็นรูปแผ่นการ์ดอะ ไม่แผ่นการ์ดก็อะไรสักอย่างนะผม ก่อนมันอัปเดตใหม่ วิธีใช้นี่ฮะ เข้ามาที่หน้ามันอันแรก หน้ามันคุณจะใส่ยังไงหน้ามันเอาหน้ามันก็คุณก็ไปล้างหน้าที่ไม่ใช่นะครับ ไม่เอา อย่าเล่นหม้อหน้ามันแล้วไปล้าง ผมตดดินไอ้ตบดินเลยตดดิน แต่งไม่หล่ออยู่แล้วเอามา เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแต่มา วันนี้จะตัดคลิปนะครับกลับมาดู skin นี่คือหน้าใช่ไหมเนี่ย ไม่เหมือนเลย ทำต่อ ผิดนะครับคิดผิด คิดผิดถึงจะทำมั่วแต่คิดชั่วทำผิดนี่ไม่ใช่คนละอย่างละ ผมว่าผมทำ skin ใหม่ดีกว่า ที่เป็นรูปลงนี่ก็ใช่นะครับ skin ที่ทำ skin โอ้ยเสียงไม่ค่อยมี ก็เสียงไม่ค่อยมี เสียงแหบอะ สองบล็อกขึ้นมา สองบล็อกขึ้นมาใช่ไหมโอเค ก็ได้ตัวแล้วครับไม่ก็ได้หน้าแล้วได้ตัว วิธีทำก็ง่ายนะครับ วิธีเซฟก็ง่าย ผมไม่อยากทำแล้วเหนื่อย แต่ใจ จะทำอะไรก็ว่าไปนะครับเพราะตอนนี้ผมก็เหนื่อยจะหลับแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าคลิปมันยาวมากแล้ว